โดยรวมแล้วก็ ใบมีแห้งกรอบบ้างเล็กน้อย มีหนามนะไม่ใช่ไม่มีหนามมีหนามนะครับหนามเล็กๆอุ้ย โดนทิ่มซะแล้ว อ่า ตอนนี้เขาก็ห่อดินมานะครับ ผมอาจจะยังไม่เอาลงกระถางผมจะรอกระถางมาก่อนดีกว่า Relax Lover สวัสดีครับวันนี้ผม ก็ได้ ต้นมะนาวมาอีกต้นนะครับ วันนี้วันเดียวก็ได้มาสองต้นแล้ว ตัวนี้เป็น กล่องที่ใส่ต้นไม้มานะครับ กล่องนี้ค่อนข้างใหญ่เลย มีน้ำหนักพอสมควรนะครับต่างจากกล่องเมื่อเช้าผมเช็ค พัสดุแล้วนะครับก็เป็น ต้น เป็นกิ่งพันธุ์มะนาวแป้นรำไพนะครับผลดก เปลือกบางน้ำเยอะเปรี้ยวและหอมนะครับตรงนี้ผมผมว่าผมชอบนะเนี่ยแม่ค้าร้านอาหารชอบ และ และอะไร <laughs> และนิยมนำไปปรุงรสส้มตำ หนึ่งกล่องบรรจุหนึ่งชิ้นความสูงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก ร้อยหนึ่งนะ ประมาณสักร้อยหนึ่งก็ค่าส่งก็คงจะต่างหากเออปุ๊บอ่า เขาก็มัดเชือกมัดอะไรมาแต่กาวตัวนี้ปิดไม่สนิทนะ เปิดได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่า มันจะเป็นยังไงมาสภาพนี้แล้ว ตัดเลย อันนี้ผมอยู่ชั้นสองนะ ผมไม่ได้อยู่ดาดฟ้านะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ คลิปที่แล้ว ว่าผมลืมสั่งซื้อกระถางมา ก็เลยลำบากโอ้ ใบค่อนข้างกรอบนะ ร่วงมาแล้ว กรอบแห้งเลย เป็นไงบ้างเจ้าหนู ขอดูหน่อยสิ จะรอดไหมเรา โอ้โห วางมาเลย กรอบนะ ใบกรอบร่วงมาแล้ว สั่งไปสองวันก็มาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ เป็นไงบ้าง ไม่มีหนามด้วยนะ ต้นเขาอะ โดยรวมแล้วก็ ใบมีแห้งกรอบบ้างเล็กน้อย มีหนามนะ ไม่ใช่ไม่มีหนาม มีหนามนะครับ หนามเล็กๆ อุ้ย โดนทิ่มซะแล้ว อ่า ตอนนี้เขาก็ห่อดินมานะครับ ผมอาจจะยังไม่เอาลงกระถาง ผมจะรอกระถางมาก่อนดีกว่า อันนี้ก็อาจจะรดน้ำไป ดูสภาพ โอเคอยู่นะครับ คงขาดน้ำอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องรดน้ำกันหน่อย เมื่อกี้ผมก็ดันไปวาง วางนอนซะงั้น น้ำหนักทิ้งไปที่ใบก็อาจจะทำให้ เป็นกิ่งงอนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวหาน้ำ ที่มัน เก็บไว้เย็นหน่อย เพราะว่าท่อน้ำผมเดินนอกอาคารมันจะร้อนนะครับ เดี๋ยวแกะ ตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่า ดูในกล่องแล้วนะครับ มีใบมาด้วยนะ เป็นวิธีปลูกมะนาวแป้นรำไพ เดี๋ยวผมจะเหน็บ ไว้ที่คลิปอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับ จัดวางบ่อซีเมนต์ปลูกบริเวณที่แดดจัดโอ้โห โอเค เดี๋ยวผมไปศึกษาอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ เอาตามสเต็ปของ ปลูกแบบบนอาคารแบบ ง่ายๆนะ อันไหนทนก็จะปลูกอันนั้นแหละ <laughs> อันไหนที่พิถีพิถันมากคง ไม่ได้ปลูกนะครับ ลองมุมนี้ก่อน อันนี้ของเมื่อเช้าที่มานะครับ ทีนี้ก็จะต้องมาถอด ถุงตัวนี้ เชือกอ้าวไม่ใช่เชือกนะเป็นสกอตเทปมา พอแกะกล่องมาเห็นใบร่วงผมก็นึกว่าเรียบร้อยซะแล้ว ไม่เรียบร้อยนะครับ สั่งไปสองวันก็มาแล้วนะครับ สั่งไปสองวันมาแล้ว ก็ถือว่าโอ้ ดินนี่ชุ่มน้ำมากเลย นี่ก็จะให้โดนแดดไปก่อนนะครับ ดูนิดนึงว่าผมสั่งร้านไหนนะ ก็ประมาณนี้ผมไม่รู้ราคาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อไหร่ยังไง นะครับก็พยายามเลือกที่เม้นเม้นคอมเมนต์ดีๆหน่อยนะเวลาเลือกอะ แล้วก็เดี๋ยวผมใช้ สามจี ก่อน ก็ดูร้านค้านะครับ ร้านค้าก็เลื่อนๆไปหน่อยก็จะอยู่ตรงนี้ ชื่อว่า varawan นะครับ varawan แต่เข้าไปดูที่ร้านค้าก็นิดนึง เขาก็จะขายหลายอย่างนะ เกี่ยวกับพันธุ์พืชต่างๆ ส่งแล้วครับ สองวันมาถึงแล้ว ก็ สามารถนำปลูกลงกระถางได้เลยนะแต่ รอกระถางอีก นะครับผม มาเร็วราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่งานเกษตรแฟร์ก็จะอยู่ประมาณเดือนแปดเดือนเก้านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่นู่นอีกที ที่นู่นก็ขาย ต้นมะนาวที่แป้นพิจิตรแป้นพิจิตรที่ผมเคยซื้อ มาอยู่ก็อยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาทโดยประมาณนะครับ ก็ สองวันนี้ก็ได้มาสองต้นแล้ว สองวันนี้นะครับ สั่งไปสองวัน แต่วันนี้มาสองต้น ก็ถือว่ามาเร็วมากๆเลย เดี๋ยวนี้มันเป็นระบบออนไลน์ออนไลน์แล้วนะ สั่งไม่นานก็ได้แล้ว นะครับ ก็ มันก็สะดวกตอนที่เราไม่ต้องไปหาซื้อตามงานเกษตร แล้วก็เราเลือกได้ หลายหลายอย่างหลายชนิดเลย มันมีหลายชนิดที่เลือก ถ้าไปเดินตามงานเกษตรบางอันบางทีเราจะไม่ได้พันธุ์ที่มันแปลกหรือว่ามันครบหรือว่ามันดียังไงนะครับ ที่เอามาทั้งหมดเนี่ยผมสั่งไปประมาณเก้าชนิดมะนาวอย่างเดียวนะ เพื่อที่อยาก จะลองทดสอบดูว่าอันมะนาวตัวไหนที่มันเหมาะกับการปลูกบนตึก เจอแดด เจอไอทะเลอะไรพวกเนี้ย ก็อยากลองว่าตัวไหนมันดี แล้วเดี๋ยวก็ จะได้เป็นการแนะเป็นแนวในการซื้อต่อไปของคนที่อยู่ กับตึกมานะครับผม โอเคครับ Relax Lover ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวก็มีมะนาวมาอีกแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจบจากมะนาวก็จะเป็นพันธุ์ พืชอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาครับผม Relax Lover ขอบคุณครับ สวัสดีครับ